ไปไหน ไปเฝ้ากตพร กินยาถ่ายไปแล้วมั้งตอนนี้ พาพี่จุ๋ม
ไม่มีคุณพีทอันนี้ค่ะ ไปอันนี้เฉยๆแบบ ประจำปีนะคะ ของคุณพีท ไปนอนโรงพยาบาลประจำปี ไม่ได้เป็นไรค่ะ แค่ไปเช็คอาการประจำไปเขาเรียกไปตรวจโรคประจำปีไหมคุณบุ๋ม
ไหนเอาคลามมิ่งผิวไหม
ได้ค่ะ
เอานี้ดีกว่าอ่ะ ไปลองลองตอนก่อนนอน
ก่อนนอน
แล้วก็ล้าง
อ๋ออันนี้เคยแล้ว
เคยตอนไหน
ผมให้มาตอนนั้นไง
จริงเหรอมันดังอยู่นะ
ฮะ
มันดังอยู่นะ
ใช่ ดีอันนี้มันเหมือนแบบอารมณ์เหมือนแบบ
เหมือนสักมันพอเอาเอาแบบ
ใช่ไหม
เออ feel feel
เอาไป
ไปวันคืนเดียวมันหลายอย่างจริงๆบุ๋ม ไอ toner pad ยังไม่ได้หยิบไป เชื่ออย่างว่าเป็นคนห่วงสมบัติเพราะฉะนั้นที่หนูไปนอนบ้านพี่พีหนูก็นอนห่วงสมบัติอยู่นึกออกปะ คือคนมันห่วงสมบัติมันก็คือ มันห่วงสมบัติอะ นี่มีกี่แผ่นสิบชิ้น
ปิดมัน
ออกเดินทางได้
อันนี้เป็นอะไรนี่ skincare
เขาให้มาอีกละ
เหรอ
พี่กลับบ้านแล้วมั้ง
เดี๋ยวก็ขาหักอีกหรอก
จริง โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เป็ด โอ้โหทำเรานอนด้วยกันนะเป็ดวันนี้ จะหกไหมมันมีตัวไอ้เอาก้นฐานนั่นไหม
นี่ไงมันมีอันนี้อยู่อะ ไม่หก นี่ไง ไปฟังผู้ชายหรือไปปิกนิกก็ไม่รู้ น่าจะไปปิกนิกมากกว่า
เหมือนเราจะไปไอ้นี่นะเหมือนเราจะเดินป่า
ตอนนี้ก็มันจะเดินป่านะ
เหมือนเรากลัวแบบมัน
มีทั้งน้ำมีทั้งขนม
นึกออกปะ
นมเนยจิปาถะ จะบ้า แล้วเมื่อกี้ถ่ายคลิปจบที่อะไรอ่ะ
คุณบุ๋มมันจะปักสินค้าเขาไม่มีหมดแล้ว
เอ้า ไม่เป็นไรนะ